สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคอนเทนต์ทำเตรียมวัตถุดิบวัตถุดิบในวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เจอคู่ขาเราอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคู่ขา
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้รับบทเป็นแม่ครัวหนึ่งอัตรานะคะ
หนึ่งอาทิตย์ค่ะ
อย่าว่าอย่างนั้น จะเรียกว่าแม่ครัวเหรอ ใช่ไหมอ่ะ
อืม เอาหั่นอะไรคะวันนี้
วันนี้ อืม วันพรุ่งนี้นะคะ เราจะทำยำปลากระป๋อง
ยำปลากระแป๋งนะคะทุกคน
วัตถุดิบก็มีแค่นี้เลยค่ะ อันนี้อะไร อันนี้ต้นหอมนะคะ นี่ต้นหอม เห็นไหมอ่ะ
เห็นดิเห็นมือฉันเนี่ย
อันนี้ต้นหอม เนี่ยต้นหอมนะคะ
อืม
เขิน เขินเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ต้นหอมนะคะ อันนี้ผักชี ผักชีโรยหน้าใช่ไหม ไม่ใช่
เดี๋ยวเธอผักชีโรยหน้าเธอเหรอ
อืม อันนี้ผักชีนะคะ เขินเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ปกติถ่ายแต่คลิปไม่มีสาระนะคะ วันนี้ดูมีสาระเหลือเกิน
เอา
วันนี้ วันนี้ดูมีสาระเหลือเกินนะทุกคน สาระหรือไม่สาระก็ไม่รู้นะคะ อ่า เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนดู ไม่ใช่คน ไม่ใช่แบบ ไม่ได้ทำกับข้าวเก่งนะ แต่ก็ทำไปเรื่อยนะคะทุกคน
อืม หั่นมือตัวเองเลย
ไม่ได้ อย่าไปพูดอย่างนั้น ใครที่ดูก็อย่าถือสานะคะ ทุกคน คนตาบอดทำกับข้าวนะคะ
หนักไหมคะถือสา
ไม่ต้อง ไม่ต้องถือก็ได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวถือมันจะหนัก อันนี้ นี่นะคะทุกคน
คือให้เห็นเธอคนเดียวนะไม่ต้องเห็นฉัน
เออ
อืมอืม
นี่ คือ เดี๋ยวจะบอกว่า มัน มันไปเรื่อยมากเลยอะ
อืม
นี่ได้แค่นี้แล้วนะคะทุกคน นี่คือโฉมหน้าผักที่หั่นเสร็จแล้วนะคะ
กินได้เลยไหม
เธอก็ลองกินดูนะคะ ว่ามันได้หรือไม่
ลมแรงมากเลยปิดพัดลมก่อนได้ไหม
ได้เอาเลย
อืม แป๊บนึงนะทุกคนจะเห็นกล้องมัวแป๊บเดียวเพราะว่าเราจะปิดพัดลม โอเคโอ้ยจะปัดน้ำตัวเองมา
ถ้าใครสงสัยนะคะ ว่าคนตาบอดทำกับข้าวได้ไหมนะคะ
อืม
หลายๆคนสงสัยกันว่า คนตาบอดเนี่ยทำอะไรได้บ้าง อย่างที่
นอนค่ะ
อันนี้ อันนี้ก็พูดให้มันดีๆหน่อย ทรงดีๆหน่อยแหมกำลังจะด
ทำได้หลายอย่างเลยี
แล้วแหละ โอ้โห ดูเธอพูด
อืม ทำกับข้าวได้หลายอย่างเลยเนาะแบบหั่นผักเนี้ยจริงๆคนตาบอดมันจะเป็นต้องกลัวมีด
คือหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าคนตาบอดเนี่ย
กลัวมีด
ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคน
อือหือ
ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ต้องมาจับมีดทำครัวค่ะทุกคน และอย่างสิริวิภา
โอ้ยฉันกลัวมาก
ดูค่ะ สิริวิภา
วันหลังสอนมั่งดิ สอนเป็นไหม
สอนได้นะ อุ๊ย ฉันเอามีดมาผิดชีวิตเปลี่ยน เดี๋ยวนะคะทุกคน ขอไปเปลี่ยนมีดก่อน
พักปุ่มการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน พัก
นี่ค่ะทุกคน ถ่ายยัง
จ้ะ
นี่ค่ะทุกคน ไปเปลี่ยนมีดมาค่ะ ใช้มีดผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ ไม่ถนัด นี่ อันนี้ค่อยคล่องหน่อยนะคะ นี่ นี่นะคะ ปกติเนี่ย อุ๊ย เป็นคนทำ ทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ว่า เราก็ต้องทำให้ได้นะคะ
หั่นดีๆนะมือนะมือ
อืม ฉันมือเซียนจับมีด เธอไม่รู้อะไร
อืม เออ ข้อมือดิฉันไม่ดีนะทุกคน
นี่นะคะ
คุณสิริวิภาขอชำนาญในการหั่นนะทุกคน
ชำแหละ เออไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร
เออหั่นจ้ะหั่น
นั่น ชำแหละนี่น่ากลัวไปเนาะ
อืม ทุกคนรู้ไหมว่า เราสองคนไม่ลงคลิปมาตั้งสองวันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราสองคนอะ ไม่มีอะไรจะลง
คือ ไม่ค่อยว่างกันเลยนะคะ วันนี้ว่างนะคะ
อืม
ก็เลยมาลง
อืม
หนึ่งอัตรา
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะถ้ามีโอกาสจะถ่ายให้ว่า คนสิวิภาเขาจะตื่นกี่โมงนะทุกคน มันต้องทำอย่างนั้นเวลาแบบเราทำงานจะได้รู้เวลาไงเออ
ใช่ หลายคนใน TikTok เราเนี่ย ส่วนใหญ่ ปกติที่เห็นตั้งแต่แรกๆเลยก็ จะเห็นว่าเราเนี่ยไม่มีสาระเลย ลงแต่วิดีโอร้องเพลงหรอ เปล่านะคะทุกคน คือเราไม่มีคนถ่ายให้นะคะ แล้วเราก็ประกอบกับเราไม่ว่างด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อืม เสียงสับนี่น่ากลัวมากนะคะทุกคน ฉับ
เขาเรียกว่าหั่น ฝอยๆ อย่าไปถือสาวิธีจับมีดนะคะทุกคน งดดราม่านะคะ
ใช่ค่ะ no drama นะคะ เขาจะแพนกล้องลงต่ำให้เห็นแต่มีดกับมือคนนะคะ
อืม
อืม ผักอะไรคะนั่น
ต้นหอมค่ะ
อืม คือหั่นวิดีโอยาวเกินก็อย่าว่ากันนะทุกคน
Playlist คลาสสิกร้องอีกได้เลย
มันสามารถอันนี้ได้ไหมอ่ะ
ใช
การแตะสอง่ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
คือโทรศัพท์ดังเองนะทุกคนอย่าตกใจ
นี่นะคะ
อืม
มันสามารถเอาไปตัดต่อได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ ไม่รู้ตัดได้จะได้แบบไหนนะ มันต้องหยุดถ่ายหยุดถ่ายไปเรื่อยๆ หยุดถ่ายแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆ มันถึงจะยาวมากนะคะ
โอ้
เดี๋ยวเราลาไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพอดีมีธุระนิดหน่อยนะคะ บ๊ายบาย ขออภัยในความที่ไม่สะดวกด้วยนะคะ
หยุดการบันทึก